Girl, my body don't lie. I'm out of my mind. Let it rain over me. Mister Worldwide. I'm rising so high, out of my mind. So let it rain over me. I, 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 I.
อันนี้เป็นสวนของคุณรัตเก้าสายพันธุ์นี้คิดว่าผลปีนี้กับปีแล้วแตกต่างกันเยอะไหม
เยอะปีนี้ดีกว่า
ปีนี้ดีกว่า
ครับ
โดยใช้ปุ๋ยนี้
ตัวนี้
อ่าแล้วแล้วอย่างอื่นอย่างกล้วยอย่างไรเป็นไงไหม
เอากล้วยสวย
อ่า
อ่าดูได้เลยใบเขียวปัด
อาที่ที่ใช้ที่สวนนี้เนี่ยใช้ปุ๋ยตัวนี้ใช้กับอะไรบ้าง
ฮะ
ทุเรียน
ทุเรียน
มังคุด
กล้วย
มีกล้วย
แล้วก็มียาง
มียางสามอย่าง
สามอย่าง
ใช้ปุ๋ยตัวนี้กันเลย
ตัวตัวนี้ตัวเดียว
แต่ผลที่ได้ก็คือมันดีขึ้นว่างั้น
ดีขึ้น
ปีที่แล้วใส่ปุ๋ยอะไร
ปีที่แล้วใส่ขี้ไก่
พอมาใส่ตัวนี้แล้วมันดีขึ้น
ดีขึ้น
ที่ดีดีส่วนไหนใบต้น
ใบต้นใบเขียว
อ่าคิดว่าดีกว่าปีที่แล้ว
ดีกว่า
ก็ปุ๋ยตัวนี้แสดงว่า
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมยางตัวนี้ใส่ใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปแล้วใช่ไหม
ใส่ตัวนี้ใส่แล้ว
แต่แต่ยังไม่ได้กรีด
ยาง
อ่าใส่ใส่ไปนานยังครับ
ใส่ประมาณสักยี่สิบวันได้
อ๋อยี่สิบวันแล้วอีกนานมันจะกรีดเนี่ย
เนี่ยเดือนหน้าเนี่ย
เดือนหน้าประมาณสามสิบวันเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าใส่ปุ๋ยไว้ก่อนยังยังยังไม่หวังผลละ
ยาง
แต่ว่าที่ที่ผ่านมาในใส่ปุ๋ยอะไร
เป็นเคมี
อ๋อเคมีใช่ไหมแต่ปีนี้ไม่ได้ใช้เคมีเลย
ไม่ได้ใช้
ใช้เอนไซม์ตัวนี้ล้วนๆทุเรียนโอเคละ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียว โอเค
กล้วยโอเคละ
โอเค
เหลือยางอย่างเดียว
เหลือยางอย่างเดียว
อ้าวโอเคขอบใจมาก
Everybody bring it back like trap, shut up shop. You's a hater, you the snitch, you a flashlight cop. Bring it back in the Chevy, lean in the drop top. Work, watch 'em work, you can bounce, you can rock. Lean back like a Maybach, cool and relax.